สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สาวใส่ชุดซีทรูบางเฉียบ เผยหุ่นทั้งท่อนบนท่อนล่าง ไปร่วมงานแต่งเพื่อน เผยได้แรงบันดาลใจจากอิงฟ้าวราหะ โดยชาวเน็ตจวกหนัก แย่งซีนเจ้าสาว วันนี้ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากประเด็นร้อนในโลกโซเชียล กรณีหญิงสาวชาวเวียดนามรายหนึ่ง แต่งชุดสุดเซ็กซี่ เดรสสีดำซีทรูบางเฉียบ จนเผยเนื้อหนังทั้งท่อนบนท่อนล่าง จนกระทั่งเห็นกางเกงชั้นใน ร่วมงานแต่งและถ่ายภาพกับเจ้าสาว จนโดนโซเชียลจวก แต่งชุดแย่งซีนเจ้าสาว โดยชาวเน็ตส่วนใหญ่มองว่าเธอแต่งตัวไม่เหมาะสมกับงาน และไม่ให้เกียรติเจ้าภาพ จนถึงขั้นคอมเมนต์ว่าไปงานแต่งงานไม่ใช่บาร์ ล่าสุดทางสื่อก็ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าเหตุผลที่เธอแต่งกายด้วยชุดซีทรูสุดแซ่บนี้ เพราะว่ามีอิงฟ้าวราหะเป็นไอดอล โดยจากการรายงานบอกว่าเธอชื่นชอบอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง และรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ชุดที่เป็นต้นกำเนิดความเซ็กซี่และดราม่าในครั้งนี้มาจากตอนที่อิงฟ้ารับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำเวทีการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ในรอบชุดว่ายน้ำหรือ Swimsuit Competition ในชุดซีทรูสุดแซ่บจนฮือฮากันทั้งโลกโซเชียล อย่างไรก็ดีแม้ว่าสาวเวียดนามคนดังกล่าวจะอธิบายเหตุผลในการแต่งชุดซีทรูร่วมงานแต่งงานว่าเพราะเธอมีอิงฟ้าเป็นแรงบันดาลใจก็ไม่ทำให้ทัวร์ลงเธอน้อยลง ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ยังคงมองว่าการกระทำของเธอไม่เหมาะสมอยู่ดี เหตุผลเพราะตอนที่อิงฟ้าสวมชุดซีทรูดังกล่าว เธอรับหน้าที่เป็นพิธีกรในรอบโชว์ชุดว่ายน้ำ ขณะที่สาวเวียดนามรายนี้สวมชุดซีทรูร่วมงานแต่ง นับเป็นการไม่ให้เกียรติเจ้าภาพคนในงาน และไม่เหมาะสมกับกาลเทศะนั่นเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ